บทที่หกร้อยสิบเจ็ดหลังจากทำความสะอาดชั่วครู่ Jiang Feng ก็กลับไปที่เตียงและหมดความรู้สึกเขาถามแม่ พูดว่าอะไรนะ Jiang Feng ถามด้วยความประหลาดใจป้าน้อยใช่ป้าน้อยกองอี้อิงเก้พยักหน้า ครอบครัวของลูโอยูเฟงมีสามคนในรุ่นนี้โดยมีพี่ชายอยู่ด้านบนและน้องสาวอยู่ด้านล่าง พี่ชายเป็นพ่อผู้ให้กำเนิดของลูโอเมงและในขณะที่น้องสาวมักจะอาศัยอยู่ในบ้านเกิดของเฮงเก้เคาน์ตี้ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆบนชั้นที่สิบแปดในช่วงสามปีที่ผ่านมาตั้งแต่กลายเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว Jiang Feng รู้เพียงว่าลูโอยูเฟงและครอบครัวของพี่ชายของเขาอาศัยอยู่ในที่ราบภาคกลางและ Jiang Feng ไม่เคยเห็นป้าตัวน้อยคนนี้มาก่อนกองอี้อิงเก้พูดต่อ ฉันจะไปทำงานพรุ่งนี้เช้าแม่มีเรียนที่โรงเรียนส่วนพ่อจะไปที่โรงยิมศิลปะป้องกันตัวพ่อกับแม่จะกลับมาหลังเลิกเรียนเร็วๆนี้คุณป้าและคนอื่นๆจะมาถึงตอนเก้าโมงโมงคุณสามารถส่งฉันไปที่บริษัท โดยเร็วที่สุดคุณสามารถไปที่สถานีเพื่อรับคนโอเคฉันเข้าใจแล้วอี้อิงเก้มันดึกแล้วเข้านอนเร็ว Jiang Feng พูดเบาๆกองอี้อิงเก้หน้าแดงและมองไปที่ Jiang Feng คุณแน่ใจหรือว่าคุณไม่ต้องการความช่วยเหลือลาก่อนหัวใจดวงน้อยของฉันจะทนไม่ได้ถ้าแม่ยังทำอีก Jiang Feng ยิ้มอย่างมีเลศในเมื่อเห็นความขมขื่นของลูกน้อยของ Jiang Feng กองอี้อิงเก้ ก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะวันถัดไป เมื่อแสงแรกของรุ่งอรุณตกลงบนพื้นในตอนเช้า Jiang Feng ก็ตื่นแต่เช้าเพื่อทำอาหาร Jiang Feng ครอบครัวของป้าตัวน้อยของคุณจะมาหาวันนี้อย่าลืมไปรับเขาที่สถานีกองดงกูโอเตือน Jiang Feng ครั้งแรกที่เห็นเขา Jiang Feng ตอบว่าฉันรู้จักพ่อฉันจะดูแลรถกระบะรีบทำความสะอาดบ้านในขณะที่คุณมีเวลาลูโอยูเฟงตะโกนใส่กองดงกูโอทั้งสองตื่นแต่เช้าเพื่อทำความสะอาดบ้านและถูพื้นจนเงาวับ เห็นได้ชัดว่าลูโอยูเฟงและกองดงกูโอกำลังวางแผนที่จะอวดความแข็งแกร่งในปัจจุบันของพวกเขา Jiang Feng คาดเดาถูกต้องลูโอยูเฟงมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับครอบครัวน้องสาวของเขาเสมอ เนื่องจากลูโอยูเฟงแต่งงานกับกองดงกูโอและอาศัยอยู่ในบ้านที่ทรุดโทรมตลอดหลายปีที่ผ่านมาเธอจึงมักถูกน้องสาวเยาะเย้ย ครั้งนี้เปลี่ยนเป็นเซนจูรี่เทียงเคงวิลล่าแล้วลูโอยูเฟงเก่งมากในการอวดโฉมต่อหน้าครอบครัวน้องสาวของเธอ เพียงแค่พวกเขาลืมไปว่าเซนจูรี่เทียงเคงวิลล่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกเขามันเป็นรังอันอบอุ่นของ Jiang Feng ที่ Jiang Feng ซื้อและมอบให้กองอี้อิงเก้ หลังจากรับประทานอาหารแล้ว Jiang Feng ก็รีบส่งกองอี้อิงเก้ไปที่กุงจิวเวอรี่กรุ๊ปกองอี้อิงเก้ลงจากรถและพูดกับ Jiang Feng อย่างอ่อนโยนว่ารีบไปสถานี ไม่ถึงสิบนาทีหลังจากมาถึงสถานีครอบครัวสามคนก็เดินออกมาจากสถานีผู้นำวัยกลางคนโดดเด่นเป็นพิเศษโดยมีสร้อยคอทองคำเส้นใหญ่ห้อยคอราวกับเศรษฐีกระดุมพี ถัดจากชายวัยกลางคนคือหญิงวัยกลางคนในชุดกี่เพ้าสวมแว่นกันแดดและถือกระเป๋าในมือเหมือนผู้หญิงและข้างหลังพวกเขาคือชายหนุ่มอายุยี่สิบต้นต้นย้อมผมสีแดงชายหนุ่มสวมชุดแบรนด์ไนกี้และค่อนข้างทันสมัย สามคนนี้เป็นสมาชิกสามคนในครอบครัวของป้าตัวน้อยได้แก่ลูโอยูเลียนเอ็กซี่ไลฟูและลูกของพวกเขาเอ็กซี่ไวเฟงทางนี้ Jiang Feng ทักทายอย่างสุภาพเมื่อหนุ่มเอ็กซี่ไวเฟงเห็น Jiang Feng ขับรถปอร์เช่เก้าหนึ่งหนึ่งดวงตาของเขาสว่างขึ้นและก้าวไปข้างหน้าและพูดว่าว้าวปอร์เช่เก้าหนึ่งหนึ่ง รถคันนี้ดูเหมือนจะมีราคามากกว่าสองล้านหยวนใช่ไหมลงมาหาฉันให้ฉันขึ้นไปและสัมผัสมัน นี่เมื่อเห็นชายหนุ่มเอ็กซี่ไวเฟงเช่นนี้ใบหน้าของ Jiang Feng ก็แข็งขึ้นเล็กน้อย เมื่อเห็น Jiang Feng ที่ลังเลเอ็กซี่ไวเฟงก็ดูเป็นศัตรูและเขาก็คว้าคอเสื้อของ Jiang Feng ทันที คุณคือ Jiang Feng ลูกเขยที่ไร้ประโยชน์ของตระกูลป้าคนที่สองใช่ไหมออกไปจากที่นี่เร็วๆและถ้าคุณไม่ทำไม่ฉันจะปล่อยคุณไปวันนี้ดูสิว่ากำปั้นมีขนาดเท่ากระสอบทราย เทอร์มินอลเคลื่อนที่จะจดจำในเสี้ยววินาทีเพื่อมอบนวนิยายที่ยอดเยี่ยมให้กับคุณ บทที่หกร้อยสิบแปดเมื่อมองไปที่เอ็กซี่ไวเฟงด้วยใบหน้าที่ไม่เป็นมิตร Jiang Feng ขมวดคิ้วพูดไม่ออกในใจของเขาคนเหล่านี้คือใคร แน่นอนไม่ใช่ว่าทั้งครอบครัวจะไม่เข้ามาในบ้าน ครอบครัวของน้องสาวของหลัวหยูเฟิงก็ไม่ใช่คนดีเหมือนกับหลอหยูเฟิงมันไม่เหมาะสมใช่ไหม Jiang Feng พูดระงับความโกรธของเขา รถปอร์เช่เก้าหนึ่งหนึ่งคันแรกถูกกองดงกูโอลักพาตัวไปและรถปอร์เช่เก้าหนึ่งหนึ่งคันนี้ก็เป็นของขวัญที่จัดทำขึ้นเป็นพิเศษสำหรับกองอี้อิงเก้ ตามจริงแล้ว Jiang Feng ไม่ต้องการให้คนจำนวนมากเกินไปเข้ามาเกี่ยวข้องกับรถคันนี้ และท่าทีของอีกฝ่ายก็หยิ่งยโส Jiang Feng ก็ยิ่งไม่เต็มใจจดจำในวินาทีบนโทรศัพท์มือถือเพื่อให้คุณได้อ่านนิยายที่ยอดเยี่ยม เมื่อเอ็กซี่ไลฟูผู้เป็นพ่อได้ยินสิ่งนี้เขาก็จ้องไปที่ Jiang Feng ด้วยสีหน้าที่ไม่ปราณีและพูดว่ามันไม่เหมาะสมเหรอ คุณกำลังดูถูกครอบครัวของเราหรือเปล่า อัญญประกาศคู่ ขับรถเหรอรถคันนี้ต้องซื้อโดยพี่สาวคนที่สองของฉัน อะไรนะเกี่ยวข้องกับคุณหรือไม่ ลูโอยูเลียนน้องสาวของลูโอยูเฟงจ้องมองที่ Jiang Feng และพูดอย่างดูถูกเหยียดหยาม เมื่อได้ยินว่าทั้งสามคนในตระกูลพูดอย่างก้าวร้าว Jiang Feng ก็สูญเสียความรักที่มีต่อครอบครัวในทันที เมื่อคิดว่าคนเหล่านี้เป็นสมาชิกในครอบครัวใกล้ชิดของกองอี้อิงเก Jiang Feng จึงระงับความโกรธและมองไปที่เอ็กซี่ไวเฟง ฉันสามารถขับรถให้คุณได้แต่คุณมีใบขับขี่หรือไม่ ใบขับขี่ ฉันยังต้องมีใบขับขี่เพื่อขับรถคุณดูถูกใครฉันจะบอกคุณว่าฉันยังสามารถวิ่งอาละวาดในแกเง่เคาน์ตี้ของเราได้โดยไม่ต้องมีใบขับขี่ เอ็กซี่ไวเฟงกล่าวอย่างมีชัยอะไร ไม่มีใบขับขี่ มุมปากของ Jiang Feng ไม่สามารถช่วยให้กระตุกได้อย่างรุนแรง หากเอ็กซี่ไวเฟงมีใบขับขี่ Jiang Feng ไม่อาจปล่อยให้เอ็กซี่ไวเฟงสนุกกับมือของเขาได้ อย่างไรก็ตามเอ็กซี่ไวเฟงคนนี้ไม่มีแม้แต่ใบขับขี่หากเขามอบรถให้เอ็กซี่ไวเฟงอาจมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเอ็กซี่ไวเฟง เมื่อส่งมอบแล้วไม่เพียงแต่ไม่รับผิดชอบต่อตัวเองเท่านั้น แต่ยังขาดความรับผิดชอบต่อความปลอดภัยของประชาชนด้วย ถูกต้องลูกชายของฉันสามารถขับรถได้โดยไม่ต้องมีใบขับขี่ หลัวยูเลี่ยนจ้องมอง Jiang Feng ด้วยความโกรธ เอ็กซี่ไลฟูมอง Jiang Feng ด้วยสายตาที่ไม่พอใจอย่างยิ่ง ในมุมมองของพวกเขา Jiang Feng จงใจดูถูกพวกเขา สามปีที่แล้ว ครอบครัวของพี่สาวคนที่สองได้คัดเลือกลูกเขยชื่อ Jiang Feng ว่ากันว่า Jiang Feng ไม่มีพรสวรรค์และการเรียนรู้จริงๆแต่กินแต่อาหารอ่อนๆซึ่งทำให้ครอบครัวของลูโอยูเลียน มักจะมีความสุขกับสิ่งนี้พวกเขาทั้งสามคนมองลงไปที่ Jiang Feng จากก้นบึ้งของหัวใจและตอนนี้ Jiang Feng ยังคงไม่ยอมให้เอ็กซี่ไวเฟงขับรถซึ่งทำให้ลูโอยูเลียนเอ็กซี่ไลฟูและครอบครัวของเอ็กซี่ไวเฟงทั้งสามคนค่อนข้างรำคาญ Jiang Feng มองไปที่คนโง่เขลาทั้งสามการขับรถโดยไม่มีใบขับขี่เรียกว่าการขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตแม้ว่าคุณจะมีความรู้ด้านกฎหมายเพียงเล็กน้อย แต่คุณควรเข้าใจว่าผลที่ตามมาของการขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตนั้นร้ายแรงมากเพียงแค่ วางใจฉันรับรองว่าฉันเป็นคนขับรถคนเก่าของกิอูมิ่งชาน เอ็กซี่ไวเฟงพูดด้วยใบหน้าที่อิ่มเอิบ Jiang Feng ปฏิเสธอย่างเฉียบขาดคุณไม่ได้รับอนุญาตให้ขับรถโดยไม่มีใบขับขี่ เฮ้ ฉันทำให้คุณอับอายหรือเปล่าฉันไม่ได้เมาแล้วขับและฉันไม่ได้เมาแล้วขับด้วยพ่อแม่ดูสิป้าคนที่สองลูกชายไร้ประโยชน์คนนี้สะใภ้หยิ่งเกินไปจริงๆเราควรเก็บขยะนี้ให้ครอบครัวของอารองดีไหม เอ็กซี่ไวเฟงรู้สึกรำคาญอย่างมากเขาจ้องมองที่ Jiang Feng ด้วยสีหน้าเคร่งขรึมราวกับว่า Jiang Feng กล้าที่จะแข็งกร้าวเขาสัญญาว่า Jiang Feng จะไม่สามารถกินผลไม้ดีๆได้ เอ็กซี่ไลฟูยังก้าวไปข้างหน้าและตะโกนเสียผิวของคุณมีอาการคันและกระตุกใช่ไหมดูแลเขาสายตาของสุนัขดูถูกสิ่งที่ต่ำต้อยของผู้คนจะดูแลเขาคุณต้องดูแลไอ้เลวนี่ หลัวยูเลียนพูดอย่างเย็นชาในขณะนี้สมาชิกทั้งสามคนในครอบครัวของลูโอยูเลียนมองไปที่ Jiang Feng ด้วยสายตาที่เป็นศัตรูอย่างรุนแรงราวกับว่า Jiang Feng เอาแต่ดูถูกคนอื่นและไม่ปล่อยให้พวกเขาขับรถเป็นการจงใจดูถูกพวกเขา สิ่งนี้ทำให้สมาชิกทั้งสามของครอบครัวต้องการให้ Jiang Feng อยู่ในพื้นดินได้รับการซ่อมแซมอย่างหนัก ฉันเป็นคนพาล Jiang Feng หัวเราะเยาะตัวเองเขารู้สึกผิดหวังอย่างมากในครอบครัวที่มีสมาชิกสามคนนี้ ถ้าคุณต้องการขับรถโดยไม่มีใบขับขี่ถ้าคุณไม่ให้คุณขับคุณคิดว่าคุณเป็นตาหมา Jiang Feng ไม่เคยเห็นคนไร้เหตุผลแบบนี้มาก่อน เอ็กซี่ไวเฟงกำคอเสื้อของ Jiang Feng และพูดอย่างโหดเหี้ยมเอากุญแจรถมาให้ฉันถ้าคุณไม่ให้กุญแจรถแก่ฉันเชื่อหรือไม่ฉันจะทุบตีคุณจนตาย ตอนที่หกร้อยสิบเก้าทุบตีฉันให้ตายทำมัน ครอบครัวของคุณสามคนทำมันให้ฉันพูดว่าวันนี้คุณกล้าที่จะทำมัน Jiang Feng โกรธมากหืม หลังจากคำพูดจบลงออร่าขนาดใหญ่ก็พุ่งออกมาจากร่างของ Jiang Feng เหมือนกับการระเบิดของภูเขาไฟ เมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงที่สั่นสะเทือนโลกในลมหายใจของ Jiang Feng ในทันที สมาชิกทั้งสามคนในครอบครัวของเอ็กซี่ไวเฟงก็ตกใจพวกเขาไม่เคยคาดคิดว่าทัศนคติของ Jiang Feng จะแข็งแกร่งขนาดนี้ เอ็กซี่ไวเฟงตกใจและโกรธและเขาจ้องไปที่ Jiang Feng ขยะคุณเป็นใครที่น่ากลัวปล่อย Jiang Feng ไม่เคยมองเอ็กซี่ไวเฟงให้ดีเอ็กซี่ไวเฟงตื่นเต้นและเขาพูดด้วยความโกรธถ้าฉันไม่ปล่อยล่ะ ฉันจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายปล่อยเสียงของ Jiang Feng เย็นมาก เมื่อถูก Jiang Feng จ้องมองจิตวิญญาณของเอ็กซี่ไวเฟงก็สั่นสะท้านราวกับว่าสิ่งที่จ้องมองมาที่เขาไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นสัตว์ป่าและสัตว์ป่าตัวนี้สามารถปล้นชีวิตของเขาได้ทุกเมื่อ เมื่อรู้สึกถึงการบีบบังคับอย่างบ้าคลั่งของ Jiang Feng เอ็กซี่ไลฟูกลัวว่า Jiang Feng จะต่อสู้เขารีบก้าวไปข้างหน้าเพื่อห้ามปรามเขาศักดิ์ศรีลืมมันไปอย่าไปสนใจขยะนี้อย่าปล่อยมันไป ใช่แล้วใช่มันคงไม่ดีแน่ถ้าถังขยะใบนี้มีอาการป่วยทางจิตและทำร้ายใครสักคนหลัวยู่เหลียนกลัวว่า Jiang Feng จะทำร้ายใครสักคน ผู้ปกครองทั้งสองก้าวไปข้างหน้าเพื่อห้ามปรามพวกเขาและเอ็กซี่ไวเฟงปล่อยปลอกคอของ Jiang Feng อย่างไม่เต็มใจหือ ถ้าพ่อแม่ของฉันไม่อยู่ที่นี่ฉันคงต้องคุกเข่าลงต่อหน้าฉันและเรียกคุณว่าพ่อในวันนี้บนโทรศัพท์เป็นวินาที อย่าลืมจัดหานวนิยายที่ยอดเยี่ยมให้คุณอ่าน ยิงเหรอ Jiang Feng พูดอย่างใจเย็นด้วยใบหน้าเย็นชาเดิมทีคิดว่าครอบครัวของน้องสาวของลูโอยูเฟงน่าจะดีกว่าของลูโอยูเฟงหลายเท่าแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเหมือนกันหมดซึ่งน่าผิดหวังอย่างมาก ไม่ใช่เหรอความโกรธบนใบหน้าของเอ็กซี่ไวเฟงไม่ได้หายไปเลยศักดิ์ศรีลืมไปเลยเขาเป็นขยะคุณสนใจอะไรกับขยะเอ็กซี่ไลฟูและลูโอยูเลียนเกลี้ยกล่อมอีกครั้ง Jiang Feng ไม่สนใจครอบครัวทั้งสามคนและตรงไปที่คนขับรถหลักเอ็กซี่ไลฟูปลอบโยนลูกชายเข้าไปในรถคุณยังรู้สึกได้ถึงความสะดวกสบายของรถหรูในนักบินผู้ช่วย ไอ้สวะฉันจำคุณได้ เอ็กซี่ไวเฟงเข้าไปในนักบินร่วมอย่างค่อนข้างรำคาญ แม้ว่าพวกเขาจะโกรธแต่ครอบครัวทั้งสามคนก็ยังต้องทึ่งเมื่อได้นั่งในรถปอร์เช่ เก้าหนึ่งหนึ่ง เพราะรถหรูคันนี้นั่งสบายจริงๆทั้งสามคนรีบหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาถ่ายรูปและส่งไปยังโมเมนต์เพื่ออวด Jiang Feng เพิกเฉยต่อครอบครัวทั้งสามคนเหยียบคันเร่งและขับรถไปยังวิลล่าเซนจูรี่เทียงเคงอย่างเป็นระเบียบ เมื่อเห็น Jiang Feng ขับรถปอร์เช่ เก้าหนึ่งหนึ่ง หัวใจของเอ็กซี่ไวเฟงก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาคือสักวันหนึ่งเขาจะได้ขับรถหรูของเขาเอง ในที่สุดเอ็กซี่ไวเฟงก็อดไม่ได้ที่จะมองไปที่ Jiang Feng ฉันสามารถขับรถได้โดยไม่ต้องมีใบขับขี่ ฉันต้องจับมันในภายหลัง ไม่ Jiang Feng ปฏิเสธคำขอที่ไม่สมเหตุสมผลของเอ็กซี่ไวเฟงอย่างเด็ดขาด เมื่อได้ยินว่า Jiang Feng กล้าที่จะปฏิเสธ Jiang Feng อีกครั้งเอ็กซี่ไวเฟงก็โกรธด้วยความอับอายเขาไม่สามารถควบคุมความโกรธของเขาได้อีกต่อไป ทันใดนั้นเขาก็หันกลับมาและเตะด้วยเท้าขวา ไม่ฉันให้หน้าคุณจริงๆ ปังการแสดงออกของ Jiang Feng เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันเขาไม่เคยคาดคิดว่าเอ็กซี่ไวเฟงจะโจมตีเขาในรถ ในระยะกระชั้นชิด Jiang Feng ถูกเอ็กซี่ไวเฟงไม่ทันตั้งตัวซึ่งเตะเขาอย่างแรง ทันใดนั้นพวงมาลัยในมือของเขาสูญเสียการควบคุมและกระแทกเข้ากับรถเฟอร์รารี่สีแดงคันใหญ่ทันที